ไหว้ทำไมครับ
ขอโทษใครคะ
ขอโทษทั้งแผ่นดินแล้วกันฮะคิวหลุด
อืม
เคยเห็นหมาแก่หลุดบ่อยไหมครับ
อืม
เมื่อสักครู่ยกมือไหว้นึกว่าเปิดรายการ
อืม อืม
ไม่เป็นไร
นึกว่าขออภัยสำนักพระพุทธ
ไม่เป็นไร
<laughs> ไปวิจารณ์เยอะ
ผมไม่ได้ขออภัยสำนักพระพุทธผมขออภัยพระทั้งแผ่นดินนั่นแหละ
อ๋อพระทั้งแผ่นดิน
บางอาจไปถามว่า เรียนถึงชั้น เปรียญธรรม9ประโยคแล้วจะไปอินหนังขังขอบอะไรกับด็อกเตอร์กับปริญญาเอก
ปริญญาเอกด็อกเตอร์ทำไมไปยึดติด
ดิ้นรนแก้กฎหมายออกกฎหมายเพื่อให้มีการเทียบหรือรับรองวิทยาฐานะเท่ากับปริญญาเอก
อืม
อินหนังขังขอบอะไรกันนะกันหนาเท่านั้นแหละ
อืม ค่ะ
หรืออยากได้แต้มต่อตอนศึกไปทำงาน
มีวุฒิปริญญาเอกออกมาเลยอะไรอย่างงี้
แม่
<laughs> พอเถอะพอเถอะพอเถอะ
เอาเป็นว่าเ
ขออภัยไปละ
มื่อตะกี้แปลวิกฤตเป็นโอกาส
<laughs> ค่ะ
คิวหลุดยกมือไหว้นึกว่าเปิดรายการ
<laughs> ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
แต่ในที่สุดเราก็เปลี่ยนเป็นโอกาสกราบขออภัยพระทั้งแผ่นดินก็แล้วกันดีไหมครับ
อืม ค่ะตามนั้นแหละค่ะอ่ะมาประเด็นนี้ต่อดีกว่า
โอเค เสียดายคุณผู้ฟังอาจจะขาดอรรถรสเพราะไม่ได้เห็นภาพหลุดๆของหมาแก่ แต่ดูเทปย้อนหลังได้นะ
เดี๋ยวจะเก็บไว้ค่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ค่ะ
มี เทปรายการย้อนหลัง ในเพจในเว็บไซต์ของ Spring Radio Spring News มีหมดนะฮะ
ค่ะ
อ่ะมากันที่เรื่องนี้ดีกว่าเมื่อวานอย่างที่กราบเรียนเมื่อวาน
อืม
<laughs> ยังขำตัวเองไม่หาย
อืม
เมื่อวานเป็นนัดแรกที่มีการเรียกประชุมคณะกรรมการปยป.
ค่ะ
คณะกรรมการบริหารราชการแผ่นดินตามกรอบการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความสามัคคีปรองดอง
อย่างเต็มเลยนะคะปยป.ชุดใหญ่ค่ะ
ขณะเดียวกันก็
ถือโอกาส
ใช้เป็นจังหวะในการไหลต่อ
อืม
เปิดให้มีการประชุมหารือนัดแรกของคณะกรรมการย่อยที่เรียกว่ามินิคาบิเนตหรือ
หรือ คณะกรรมการบริหารราชการแผ่นดินเชิงยุทธศาสตร์นะคะ
และหนึ่งในสองงานชิ้นแรกของมินิคาบิเนตก็คือทุบโต๊ะฟันธง งบกลางปี
ค่ะ
สำหรับอัดฉีดลงพื้นที่
ใช่ค่ะกลุ่มจังหวัดนะคะเพื่อสร้างความยั่งยืนนะคะเราจะไปไล่เรียงนะคะรายละเอียดเรื่องนี้กับคุณสมศักดิ์นะคะโชติรัตนศิริค่ะผู้อำนวยการสำนักงบประมาณนะคะผอ.สำนักงบนะคะสวัสดีค่ะ
เอาละครับ สวัสดีครับผอ.สมศักดิ์ครับ
สวัสดีค่ะท่านผอ.
ครับสวัสดีครับคุณดนัยครับครับ
คะ
เมื่อวานนอกจากประชุมคณะกรรมการปยป.ชุดใหญ่ก็ถือว่ากาศไหลถึงจุดของการประชุมนัดแรกของ
มินิค่ะ
ครับ
มินิคาบิเนตไปในตัวด้วยใช่ไหมฮะ
<coughs> ใช่ครับใช่
เรื่องงบกลางปีของปีงบประมาณ 2560 ครั้งแรกเลยที่ได้ยินข่าวเนี่ยพูดกันที่ตัวเลข
ครับ
200,000 ล้านต่อมาสะบัดเหลือ 1.9 แสนล้านตกลง
ครับ
ที่ตั้งไว้แต่ครั้งแรกนั้นมันเท่าไหร่กันแน่ครับ
ก็ที่เข้าครม.ไปเมื่อวัน ที่ 7 ธันวานะครับ
7 ธันวาคม 59นะ
ก็คณะรัฐมนตรีก็ คณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติหลักการให้ทำงบประมาณเพิ่มเติมในวงเงิน
ค่ะ
190,000 ล้านบาท
อ๋อ 190,000 ล้านฮะ
เป็น 190,000 ล้านนะคะเป็นตัวเลขนี้นะคะงบกลางค่ะ
ครับใช่ครับ
โอเค โอเคจากนั้นก็ให้แต่ละกลุ่มจังหวัดทำโครงการเข้ามา
แล้วก็ ครับ ก็ เราก็เซตตัวเลขไว้ ว่าในเรื่องของการ พัฒนาเสริมสร้างความ เข้มแข็งและความ ยั่งยืนของเศรษฐกิจในประเทศโดยใช้กลุ่มพัฒนาจังหวัดเนี่ยเป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนนะครับก็เซตไว้ประมาณตอนนั้นเซตไว้100,000
ค่ะ
ล้านบาทนะครับ
100,000 ล้านฮะ
100,000 ล้านนะคะกำหนดไว้นะคะกรอบ
นะครับ ตอนนั้นกำหนดไว้แค่นั้นนะครับ
ค่ะกรอบ
ครับ
แล้ว
วงเงิน
ก็เป็นตัวเลขที่เป็นเรื่องของ ยอดอื่นๆอีก เป็นเรื่องกองทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันอีก 10,000 ล้านบาทนะครับ
ครับ
แล้วก็กองทุนหมู่บ้านก็อีกประมาณ ตอนนั้น อาจจะเซตไว้ประมาณ 20,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็
ค่ะ
อ๋อครับ20,000 ล้าน
รายจ่ายชดใช้เงินคงคลังอีก 27,078 ล้านบาท แล้วก็มีงบกลางเงินสำรองจ่ายอีก 22,921 ล้านบาทนะครับ
ครับครับ
รวมแล้วก็ตัวเลขมันออกมาอยู่ที่190,000 ล้านบาทนะครับ
ครับ
ในส่วนของ งบพัฒนาจังหวัดเนี่ย พัฒนากลุ่มจังหวัดเนี่ยก็จะเป็นการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจภายในประเทศว่าจะเอาให้มีการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระดับพื้นที่ให้มากขึ้น
ครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะพึ่งเศรษฐกิจในประเทศมากกว่าเศรษฐกิจนอกประเทศนะครับ
ครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจโลกเริ่มชะลอตัวนะครับก็อาจจะต้องหันกลับมาพึ่งเศรษฐกิจในประเทศนะครับ
ครับ
ประเด็นก็คือว่า ก็ให้มีการ พิจารณาคำขอโดยให้กลุ่มพัฒนาจังหวัดไอ้กลุ่มจังหวัดเนี่ยเสนอคำขอมาที่สำนักงบประมาณเนี่ยภายในวันที่
ค่ะ
28 ธันวานะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ พนักท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการแต่งตั้ง คณะกรรมการกลั่นกรองโครงการ ตามแนวทางในการเสริมสร้างความ เข้มแข็งและความยั่งยืนของเศรษฐกิจในประเทศนะครับ
เข้มแข็งและยั่งยืน ค่ะ
ครับ
ก็ตั้งแต่ปลายเดือนธันวานะครับ
ครับ
แล้วก็ โดยมีผมเป็นประธานนะครับ
ค่ะ
ใน เมื่อสำนักงบประมาณได้รับคำขอภายในวันที่ 28 ธันวาแล้วเนี่ย สำนักงบประมาณก็ นำคำขอเหล่านั้นเข้าที่ประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการตามแนวทางสร้างความเข้มแข็งเนี่ยนะครับเราลงวันที่ประมาณวันที่ 7 วันที่ 8 นะครับเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
7-8 มกรานะครับก็เสร็จแล้วก็มาเสนอ
ค่ะ
เข้า คณะกรรมการ กลั่นกรองใหญ่นะครับ
ครับ
ซึ่งในวันที่ 11 มกรานะครับ
ครับ
แล้วก็เซตตัวเลขออกมาอยู่ที่ว่า ตอนแรกเนี่ยก็เซตตัวเลขออกมาว่าเนื่องจาก โครงการของพัฒนากลุ่มจังหวัดนี่นะครับก็ยัง มี missing link อยู่นะครับแล้วก็มีการที่ว่าขาดการเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาคนะครับ แล้ว ก็จำเป็นจะต้องมีการสนับสนุนเรื่อง SME ก็เลยมีการเช็คตัวเลขมาว่า งบประมาณกลุ่มพัฒนาจังหวัดเนี่ย สุดท้ายเนี่ย ได้นำเสนอต่อที่ประชุมแล้วก็ คาดว่าจะได้ประมาณ 7-8 หมื่นล้านบาทนะครับ
อือฮึค่ะ
ครับ
แล้วก็มีกองทุนพัฒนา SME ตามแนวทางประชารัฐ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเช็ค
ครับเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวต่อสายกลับเข้าไปที่คุณสมศักดิ์อีกสักครั้งนะฮะ อย่างไรเอ่ยเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ
เดี๋ยวเช็คสายเดี๋ยวต่อสายกลับไปใหม่นิดนึงนะคะกำลังไล่เรียงกันเรื่องตัวเลขนะคะกับผอ.สำนักงบประมาณค่ะ
เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวคงต้องไปไล่ย้อนตั้งแต่ตอนที่ นำโครงการที่ผ่านการกลั่นกรองในเบื้องต้นเข้าสู่คณะกรรมการกลั่นกรองชุดใหญ่
ค่ะ
เมื่อวันที่ 11 มกราคมถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ11 มกราคมค่ะ ค่ะ11 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ครับครับ ครับ รายการยังเดินต่อไปได้เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ไล่เรียงกันไปก่อนนิดนึงค่ะไล่เรียงกันไปเลยค่ะเดี๋ยวเราคุยกันไปก่อนนะคะระหว่างนี้ค่ะรอประสานต่อสายกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับครับนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเราจะต่อสายกลับไปสักครู่หนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะตอนนี้ยังไม่พร้อม พร้อมแล้วนะคะผอ.พร้อมแล้วใช่ไหมคะผอ.สมศักดิ์คะ
ครับครับ
ค่ะผอ. สมศักดิ์คะต่อเลยค่ะ
ต่อฮะต่อฮะ เดี๋ยวเมื่อสักครู่สายมันสะดุดนะครับผอ.ครับ
ครับ
ผมขอย้อนตรงนี้ครับก็คือหลังจากที่ผ่านการกลั่นกรองในเบื้องต้นแล้วจึงนำเข้าคณะกรรมการกลั่นกรองชุดใหญ่เมื่อวันที่ 11 มกราคมผลของกรรมการกลั่นกรองชุดใหญ่เมื่อวันที่ 11 เป็นอย่างไรครับ
ก็เซตตัวเลขในเรื่องแผนบูรณาการ เสริมสร้างความเข้มแข็งยั่งยืนเศรษฐกิจในประเทศเนี่ย
ค่ะ
วงเงิน 110,000 ล้านบาทคือเพิ่มจากเดิมที่กำหนดไว้
7-8 หมื่นใช่ไหมคะ
ประธานโทษคือเดิมเนี่ยเราเซตตอนเข้าครม.วันที่ 7 ธันวาเนี่ยเซตให้แผน
100,000
บูรณาการเนี่ย 100,000 ล้านบาทถ้วนแล้วก็
ค่ะ
ในวันที่ 11เนี่ยคณะกรรมการเห็นสมควรว่ามันควรจะเพิ่มขึ้นมาอีกเป็น 110,000 ล้านบาทนะครับ
อ๋อเป็น 110,000เป็นงบกลุ่มจังหวัดเพิ่มจากแสนเป็น110,000
เป็น 110,000
ล้านบาทนะฮะ
ค่ะ
ครับครับ
โอเคครับ
ทีนี้การบูรณาการที่กลุ่มจังหวัดเนี่ยก็จะเป็น3ส่วน
ครับ
อืม
นะครับส่วนที่เป็นแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดโดยเสนอจาก กลุ่มจังหวัดขึ้นมาเนี่ย เขาเสนอขึ้นมาประมาณ 170,000 ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ มีความพร้อม ที่จะดำเนินการ ได้ทันทีเนี่ยประมาณ 82,000 ล้านบาท
อื
แล้วก็
ครับ
ม
มีส่วนหนึ่งก็มีความพร้อมในระดับปานกลางเนี่ยอีกประมาณ 20,000 กว่าล้านบาท
ครับ
ค่ะ
รวมแล้วเนี่ยมีความพร้อมจริงๆเนี่ย แค่ 110,000 กับ 443 ล้านบาท
อื
ครับ
นะครับ
ม
ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ได้มีการกลั่นกรองว่าเข้ายุทธศาสตร์พัฒนากลุ่มจังหวัดและยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย ก็เซตตัวเลขอยู่ที่ประมาณหลวมๆประมาณเนี่ยไม่เกิน 80,000 ล้านบาทนะครับ
ครับ
แล้วก็ จะมีกองทุนพัฒนา SME ตามแนวทางประชารัฐจะไปช่วยเติมเต็มในเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่อง การจัดจำหน่ายการตลาดอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การเพิ่มประสิทธิภาพภาคการผลิตอีก 20,000 ล้านบาทนะครับ
โอเคโอเค
อื ม
แล้วก็มีงบกลางรายการค่าใช้จ่ายเสริมสร้างความเข้มแข็ง
ดัง
ให้กับเศรษฐกิจในประเทศนะครับหรือ
ครับ
ค่ะ
ที่รัฐมนตรีสุวิทย์เรียกว่า Big Lock นะครับ Big
บิ๊ก
ครับ
Lock เนี่ยฮะ
ล็อต ค่ะ
แล้วก็มี Cost Regional นะครับแล้วก็มี Missing Link เนี่ยอยู่ในยอด 15,000 ล้านนะครับ
อืม
ก็ดูตัวเลขก็จะออกมา
อืม
อยู่ที่ 110,500 ล้าน5,000 ล้านนะครับ
ครับครับ
115,000 ล้านนะคะ
สรุปก็คือไฮไลท์มันจะอยู่ตรงนี้ก็คืองบพัฒนากลุ่มจังหวัดเนี่ยจะได้ 110,000 ล้านกลมๆนะฮะ
โดยประมาณ
ประมาณนั้นเนี่ยนะฮะ
นะครับ ครับ
กองทุนหมู่บ้านเนี่ยกองทุนเมื่อวานกองทุนหมู่บ้านเดิมจะเติมเข้าไป 20,000 ล้านยังเป็นไปตามนั้นไหมฮะ
ก็อาจจะ ลดทอนลงไปหน่อยเพราะว่าความพร้อมของ
กองทุนหมู่บ้าน
หมู่บ้านบางหมู่บ้านเนี่ยอาจจะไม่พร้อมก็อาจจะมีการลดทอนลงไปเหลือประมาณ
อืม
15,000 ล้านนะครับ
อ๋อ
เหลือ 15,000นะคะจาก
แล้วก็มาเพิ่
20,000
15,000 ล้าน
มให้แผนพัฒนากลุ่มจังหวัดเนี่ยประมาณอีก 5,000 ล้าน
โอเค
อืม
ก็รวมแล้วก็จะเป็น 115,000 นะครับ
ครับครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับเอาละครับนี่
อืม
นะครับ
ก็คือภาพรวมๆนะครับ
ครับแล้วก็คงจะนำเสนอเข้าที่ประชุมกนจ.วันที่ 16 มกราคมแล้วก็เข้ากรม.วันที่ 17 มกราคมนี้ครับ
17 มกราคมแล้วก็ action ได้เลยนะฮะ
อืม
action ก็คงจะต้องไปเข้าสนช.ก่อนนะครับ
อ๋อครับครับเพราะว่ามันทำเป็นร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปี
อ๋อค่ะงบกลาง
ก็ต้องไปผ่านสนช.ก่อนจะ3 วาระรวดไหมครับเนี่ย
ก็3 วาระรวดครับ
อ๋อ3 วาระ
น่าจะเป็น 3
อืม
รวด
วาระรวด ก็อาจจะเป็นปลายเดือนมกราหรือต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยครับ
เงินมันจึงจะออกได้นะฮะ
ค่ะ จะเริ่มเอามาเงินตรงนี้มาใช้ได้อืม
ครับก็ประมาณภายในเดือนกุมภาพันธ์นี่คงเงินก็จะ ขยับลงไปในระบบในพื้นที่กลุ่มจังหวัดนะครับ
โอเค
อืม
นะครับ
เอาละครับชัดเจน
ค่ะ
นะครับ
ครับขอบพระคุณมากครับผอ.
ครับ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 
สมศักดิ์ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ผอ.สมศักดิ์ค่ะโชติรัตนศิริผู้อำนวยการสำนักงบประมาณเนี่ยแหละค่ะดูการเงินการทองทั้งหลายของประเทศ
เอาละครับ
ช่วงนี้ขออนุญาตไปพักกันอีกสักช่วงค่ะ